ย่างเลาะสวน มาเอิ้นหาย่า ย่ามาหาหน่อไม้ บ้า ดูคักย่า ดูหน่อไม้มีแต่กอใหญ่ๆ ไปพี่น้อง สิพาเลาะเบิ่ง ย่าได้จักหน่อมื้อนี้ ได้หลายบ่ ปาด หน่อไม้ หน่อน้อยๆ เต็มเลยพี่น้อง อุ้ย ทางไปสวนเด้อจ้ะ ย่างเลาะสวน แม่ เอิ้นย่ากัน แม่อยู่ไส อยู่ทางใดเนาะบัดนี้ หาพ้อบ่เนาะ พ้อละพี่น้อง พู้น อยู่กอสองกอพู้น มาหาหน่อไม้พุ้นน่ะ อู้ ดู ได้บ่ ได้บ่ เอิ้นหาบ่พ้อ มาหาหน่อไม้อยู่พี้ อู้ หน่อไม้ เหี่ยวเบิดแล้วเนาะ พุ้นน่ะ เหี่ยวเบิดละพุ้นน่ะ มันกินนำบ่ทันนี่แหละ มันหลายแม่ พุ้นน่ะ มันจะน้อยไง แม่ย่า หน่อไม้ก็ได้มาแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย เหี่ยวถิ่มเบิด หลายๆ หน่อไม้พุ้นน่ะ แต่ย่าเพิ่นสิเอาไปเผา ถ้าเอาไปเผานี่ก็ใส่หน่อเหี่ยวเด้อจ้ะ เบิ่งลมแฮงแฮง ลมนำไฮ่นำสวนนะพี่น้อง บักแตงไหม พี่น้อง สิพามาเบิ่งแตง อุ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาหวานแท้ กันนะ ซิมเบิ่งกันนะ ไปเก็บหน่อไม้ใส่ย่านะพี่น้อง บักแตง แตง บักแตง โอ้ย ถ้าสิกินหน่วยนี่ก็สิใหญ่โพดเนาะ หน่วยนี่ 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 มาพี่น้อง ต้น ซิมบักแตงพี่น้อง อู้ แต่มันอ่อนงามพุ้นน่ะ
นี่เอาหน่วยนี่ เอามันก็บอกเลยค่ะ หน่วยใหญ่เนาะ หน่วยใหญ่สนิท
หวาน
เอาซะได้นี่
มาเราเก็บ
ว่าได้ 20 บาท
เก็บ <laughs> ผู้สาวขายได้มื้อละ 20 บาท
แกงอันนี้ แกงอันนี้ 2,000
หวาน มันอ่อนเลย
หวานละเนาะ
เอาเหรอเนี่ย ขายทำไม ขายมา ไป เรือใหม่ทอนยาก่อน เอาก็กินหมากแตงด้วยพี่น้อง ย่างเลาะสวน ไปย่างไปเถียงนาบัดนี้พี่น้อง บักถั่วหน่วยนี่ไปได้กินแซ่บเลยเนาะ ตำแซ่บเลยเนาะ จักมื้อยายบุ๋มสิพามาตำกินคาสวนพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวกะติบใหญ่ เฮ้ยแซ่บ ฮอดเถียงนาน้อยแล้ว โอ้ย หน่อไม้ทั้งนั้นตอนนี้ นี่ก็มาไม้ไผ่
คันบ่เอาออกมา
เต็มเลย
คันบ่เอาคนลักเบิดให้มันเนาะ
เผา หน่อไม้ คักบ่ เต็มเลยพี่น้อง น่ะ
ได้พอสามถุงบ่ซั่น
<laughs> อันนี้ก็หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่ อันไผ่ตรงบ้านเฮา ก็หลายอยู่พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ โพด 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 ถือบักแตงกลับมาหน่วยหนึ่ง อ่อนๆ หวานๆ ล่ะ กินคาต้นแซ่บสดๆ
หวานจ้ะ
หวาน
อยากกิน
มาจากสวนให้เมื่อย เดี๋ยวพี่น้อง เอาหน่อไม้ไปแกงนำกัน